สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตกกต.เตือนระวังเงินดิจิตัลจะเป็นเงินที่ทุกคนผลักออกจากตัวให้เร็วที่สุด เนื้อหาใจความนะครับ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ระวังเงินดิจิตัลจะเป็นเงินที่ทุกคนผลักออกจากตัวให้เร็วที่สุด ผมได้ฟังการขยายความของฝั่งรัฐบาลนะครับ เขาบอกว่าเงินดิจิตอลเนี่ยจะหมุนอยู่ในระบบยาวนานถึงสามปีด้วยกันโดยจะเริ่มโครงการเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะไปเสร็จสิ้นโครงการในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การใช้รอบที่หนึ่งเนี่ยจะใช้โดยคน ห้าสิบ ล้านคน ต้องใช้ภายในระยะเวลา หก เดือน คือสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วจากนั้นเนี่ยเงินก็จะหมุนไปอีกหลายต่อ หมุนไปอีกหลายรอบ ทุกรอบคือการเพิ่ม จี ดี พี และเป็นรายได้ของรัฐทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านทางภาษีมูลค่าเพิ่ม ตราบเท่าที่คนยังถือเงินดิจิตอลและไม่มาแลกเป็นเงินของรัฐ รัฐจึงไม่จำเป็นต้องกู้ แม้พรบเงินกู้จะผ่านสภาค่อยไปกู้เมื่อตอนที่มีคนจะมาแลก และอาจจะทยอยกู้ทีละก้อนให้พอแลกในแต่ละปีก็ได้ แต่อย่างนี้นะครับ เคยคิด อีกมุมหนึ่งไหมครับ ที่ว่าทุกคนที่ถือเงินดิจิตอลอยู่เนี่ยเขาอาจจะรีบผลักเงินออกจากตัวเองก็ได้ อย่าลืมนะครับ ชาวบ้านได้มา หนึ่งหมื่น ต้องรีบใช้ภายในเวลา หก เดือน เพราะรัฐกำหนดว่าไม่ใช้แล้วเงินมันจะหายวับไป แล้วใครจะรอให้หายล่ะครับ พ่อค้าที่รับเงินดิจิตอลไป เขาก็คงจะไม่ใจเย็นพอที่จะเก็บเอาไว้แลกกับรัฐบาลในปีที่สอง หรือไม่ก็ปีที่สาม พอได้มาเขาก็ต้องไปรีบขึ้นเงิน เพราะว่าเขามีต้นทุนที่จะต้องลงทุน จะมัวแต่ไปถือเงินในอากาศโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยไว้ทำไมล่ะครับ พอเงินดิจิตอลไปถึงร้านค้าในระบบภาษี เขาก็จะรีบแลกจากรัฐทันที ไม่มีใครคิดที่จะเก็บเงินดิจิตอลซึ่งเป็นตัวเลขเอาไว้ในโทรศัพท์ด้วยความอุ่นใจแน่ๆ ภาวะผลักเงินดิจิตอลออกจากตัวนี่แหละครับ มันจะทำให้เงินหมุนแค่รอบหรือว่าสองรอบเท่านั้นเอง และภาษีที่ได้คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสนล้าน มันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ มันไม่ใช่ หนึ่งแสนล้านอย่างที่บางคนฝันเอาไว้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าหากว่ารัฐยังใจเย็นไม่พอ ไม่เตรียมกู้เงินทั้ง ห้าแสนล้าน โดยคิดว่าคนจะมาทยอยแลก พอถึงเวลาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเข้ามาแลกพร้อมๆกันทั้งหมด และไม่มีเงินให้เขา นึกถึงรอยยิ้ม แล้วก็นึกถึงท่าไหว้ที่สวยงามของนายกเศรษฐาเอาไว้ได้เลยนะครับ